กินแม่มันต้นกล้วย โอ้ย กิน หลักฐาน
โอ้ บ่ ฝนตก
ฝนตกมันบ่บิน โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวเดียวนี่
<laughs>
ที่มีกก
อุ้ย อุ้ย มันสิบิน มันสิบิน
กกอีกกกหนึ่ง ภูเขา
เออ เดี๋ยวนี้มันเสียแล้วนะ
เสียตัว โอ้ ปลอดภัยเอ้ย สิบินนะ
จับไปดูที่ตัวแดง
เดี๋ยวนี้มันกินได้ มันแหนอันนั้นอยู่ ห้อยแหนใหม่ๆ เลยนี่
เอาเถอะเอา
ไปทุบอันนั้น
ระวังมันบินนะ
เนี่ยตัวหนึ่ง เอ้า
เดี๋ยวมันก็เหี่ยว นี่
บ่แม่นดอก เอาไปทุบเบิดเอาไปอยาก ตะกี้บ่มีเลยขาแดงๆ แนวนี้หายากแฮงอยู่นี่
เนี่ย
แทบจะบ่มีเลย
ปีกแดงก็มีได้อยู่นี่ค่ะ
เขาเจ้าว่าสิ ขาเขียวๆ มั้ง
สิพาไปหาดู จักโตก่อน โอ้ เขาแล้วสูงกว่าเก่าอยู่เลยนี่ อุ้ย เนี่ยเอาเนี่ย
โอ้ย ไปเอามันเป็นหยัง ไต่หาหม่องตายแล้วเนี่ย
เขาก็บ่เห็น